เมื่อไม่นานมานี้มีการเปิดตัวช่อง YouTube อย่างเป็นทางการในไทยไปเรียบร้อยแล้ว จากช่องของ youtube thailand เองก็คงได้เห็นว่าเชิญดาราและผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการรายการที่ลงผ่าน YouTube มากมาย แต่เราอาจจะยังสงสัยกันว่า ทั้งๆที่เชิญช่องชื่อดังระดับประเทศกันมามากมาย แต่ทำไมช่องที่อยู่ในหมวดของ gaming นั้นหายไปไหน เกิดอะไรขึ้นกับการเปิดตัวครั้งนี้ ที่ทำให้เหล่าคนในวงการเกม caster ไม่ได้รับพื้นที่สำหรับพวกเขา ทั้งที่มีนัก caster อยู่ในไทยและเป็นที่ยอดนิยมมาเป็นเวลานานมากแล้ว สวัสดีครับ ผม Fuukana-TV นะครับ กับการเข้าประเด็นของเรื่อง YouTube กับนักเกม caster ในไทยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ YouTube Creator ทุกๆ ช่องนะครับ ที่ YouTube ได้เชิญไปในงานนะฮะ ส่วนตัวผมนั้นไม่ได้เชิญไปหรอกครับ ช่องเล็กๆนะทำบ้างไม่ทำบ้าง ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจในเรื่องราวของข่าวนี้สักเท่าไหร่ แต่จากที่พี่ลันนานะครับได้ออกมาพูดถึงเรื่องจุดยืนของ youtube thailand ที่มีกับเกม caster ในไทยก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมรู้สึกว่าพวกท่านลืมก็คือ ลืมคนเหล่านั้นไปครับ พวกท่านมัวแต่ไปโฟกัสกับในส่วนของ segment ที่เป็น mass นะครับ section ที่ เขาเรียกกันนะเป็น YouTube Idol เป็นคนที่รู้จักเป็นคนที่ขึ้นกล้อง เป็นคนที่ทำข่าวและเป็นกระแส แต่หลายๆคนนะครับที่ก้าวไปในวันนั้นเนี่ย เริ่มจากจุดแรกเลยคือ แทบจะไม่มีจุดให้เขาได้ยืนนะครับ
ก็มีจากหลายหลายความเห็นมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็มี แต่เป็นไปในทางที่สร้างสรรค์มากกว่าด้านลบนะครับ อันนี้ผมดีใจอยู่เหมือนกันสำหรับตัวผมแล้วจะบอกว่าเป็นเกม caster ก็ไม่อยากเรียกเป็นแบบนั้นมากเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้เป็นนัก cast ประจำนะครับ เป็นเพียงเหมือนกับช่องที่ทำเพื่อมาแชร์ประสบการณ์ในการเล่นเกมต่างๆให้กับเพื่อนๆของผมได้ดูก็เท่านั้นแหละ จุดประสงค์ของผมไม่ได้มีใช้เพื่อการเป็นช่องทางในการทำเป็น partner กับ YouTube เลยสักนิดเดียวนะครับ ขอเข้าเรื่องความเห็นในครั้งนี้เลยแล้วกันสำหรับผมแล้วนะสื่อบันเทิงอย่าง Gaming Channel ในบ้านเราเนี่ยมีสไตล์ที่แตกต่างจากต่างประเทศอยู่บ้างในรายละเอียดลึกๆเลยอย่างของผมเองเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มคนเล็กๆนะฮะที่ได้แรงบันดาลใจในการ cast เกมมาจากต่างประเทศ คือไม่ได้เริ่มเหมือนกับเพื่อนๆในช่องต่างๆ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพี่ caster ชื่อดังในประเทศไทยหลายๆท่านนะครับทำให้สไตล์ในการเล่นของผมเนี่ยแตกต่างไปจากช่องอื่น ช่องของผมเองเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่องที่ชื่อดังนะครับของทางด้านต่างประเทศที่ชื่ออย่างเดวิดด็อกเตอร์64 YouTube นะครับหรือที่รู้จักกันในนามว่า X โดยคุณ X เนี่ยมีสไตล์ในการ cast ที่เน้นความเป็นความละเอียดในการเล่นและการเล่าเรื่องนะฮะแล้วก็มี production การผลิตออกมาในแต่ละตอนเนี่ยที่มีความละเอียดและน่าติดตามมากในสมัยก่อนนะ ผมเริ่มติดตามช่องมาตั้งแต่สมัยที่เขายัง cast เกมMinecraft เป็นเวอร์ชันอัลฟาอยู่นะนั่งดูทั้งวันทั้งคืนจนเกิดความคิดว่าอยากจะทำวิดีโอในแบบรูปแบบนี้ขึ้นมาบ้าง ค่อยๆ พัฒนาวิดีโอของตัวเองเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะฮะถ้าไม่นับ caster อย่างในต่างประเทศอย่างซีเนเนอร์สหรือว่าออแชมโนวาลนะครับ นี่คือหนึ่งในกลุ่มคนที่มีอิทธิพลกับสไตล์การ cast ของในจนถึงปัจจุบันเลย ทั้งนี้เนี่ยถ้าถามผมนะ ว่าทำไมนัก cast เกมในไทยเนี่ยถึงไม่มีจุดยืนใน YouTube เป็นหลักเป็นแหล่งเหมือนกับช่องดังๆในไทยนะ ทั้งที่มีแบบว่าหมวดเกมก็มีอย่าง Hard Rocker หรือว่าอย่าง Lawbreaker หรือลุงพีเนี่ยที่เป็นช่องชื่อดังติดอันดับต้นๆของไทยเนี่ยผมก็คิดมาได้เป็นข้อๆนะฮะ อย่างข้อหนึ่งนะ gaming น่ะมันเป็นเหมือนกับสื่อบันเทิงสำหรับกลุ่มคนเฉพาะด้าน อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะ เพราะว่ากลุ่มคนเฉพาะด้านจริงๆอ่ะแล้วส่วนใหญ่ น่าจะอยู่ในวัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่ตอนต้นมากกว่าประมาณแบบเพิ่งเรียนจบอะไรเงี้ยจากนั้นก็คงจะไม่ค่อยมีคนที่จะอยู่ในหมวดของการที่จะดูเกมเนี่ยมากสักเท่าไหร่นะฮะซึ่งเมื่อเทียบลงลึกไปอีกกว่านี้ก็จะไม่ใช่ว่าจะมีคนทั้งหมดที่ชอบดูวิดีโอเกี่ยวกับเกมกันทุกคนด้วยซ้ำหลายๆครั้งแหละครับที่ผมเชื่อว่าพ่อแม่ของเพื่อนๆก็คงเคยถามว่ากำลังดูอะไรกันอยู่และตอนต่อไปก็คงเหมือนกันว่ากำลังดูนัก cast เล่นเกมและ feedback จากทางผู้ปกครองก็คงจะแบบแปลกใจแล้วก็งงว่าดูเขาเล่นเกมแบบนี้มันก็มีด้วยอะไรเงี้ยแบบไม่นานพ่อแม่ของผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะฮะแล้วถือว่าเป็นกิจกรรมยามว่างผมไป อย่างข้อ2ข้อ2การผลิตผลงานของพวกเราเนี่ยง่ายกว่า production อื่นๆอันนี้เหตุผลนี้หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะแต่ผมเชื่อนะว่ามันเป็นแบบนั้นนะถ้าดูตามหลักความเป็นจริงนะ ดูอย่างทาง YouTube Thailand ที่ได้เชิญช่องชื่อดังสำหรับลำดับต้นๆของประเทศไทยไปอ่ะดูทุกๆช่องอ่ะ production อ่ะของเขาอ่ะใหญ่กว่าเรานัก caster ทั้งสิ้นเลยฮะทั้งในด้านเงินทุนทรัพยากรการผลิตและที่สำคัญก็คือสปอนเซอร์ของช่องต่างๆอ่ะเยอะแล้วผลัดเวียนหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆแล้วแบบว่าเขาเหมือนเขามีเงินมากกว่าการให้ความสำคัญกับช่องเหล่านั้นเนี่ยจึงไม่แปลกเพราะช่องเหล่านี้เป็นช่องที่ทำเงินให้กับ YouTube ได้มากกว่า และสามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับคนทั้งประเทศและต่างประเทศได้มากกว่าวงการ caster นะฮะลองสมมุตินะให้ช่องชื่อดังที่ทำแบบสำรวจคนหน้าตาดีเนี่ย กับช่องเกมมาสู้กันน่ะลองคิดดูสิครับว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกเชื่อหรือสนับสนุนใครมากกว่ากันและอย่างข้อ3นะครับเรื่องของ copyright เรื่องนี้ปวดหัวทุกวันนี้ในต่างประเทศนะครับมีความวุ่นวายจากเรื่อง copyright ของการนำผลงานในรูปแบบของผลงานแบบต่างๆมาลง YouTube นะฮะขัดกับ copyright law อะไรของต่างประเทศเนี่ยอยู่มากมายเลยอย่างในเมื่อก่อนนะผมยกตัวอย่างหน่อยเคยมีข่าวของ Nintendo กับ Sega ที่มีการแบน Account นะฮะในช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับเรื่องเกมเนี่ยโดยการนำเอาเนื้อหาที่เกี่ยวกับเกมของบริษัทเนี่ยทั้ง Nintendo ทั้ง Sega เนี่ยบางช่องเนี่ยโดนแค่ตักเตือนนะแต่บางช่องเนี่ยโดนลบอย่างถาวรแล้วก็ไม่มีการบอกกล่าวด้วย ทั้งนี้การใช้ภาพจากตัวเกมมาเพื่อเป็นสื่อความบันเทิงเพื่อเผยแพร่ลงบนเว็บสาธารณะอย่าง YouTube เนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดละอ่อนอยู่พอสมควรดีไม่ดีเนี่ยเนื้อหาในตัวเกมอาจจะไม่ได้มีปัญหาลิขสิทธิ์อันนี้ประสบการณ์ตรงแต่กับโดนเพลงที่อยู่ในตัวเกมอ่ะผมเคยโดนมาแล้วอย่างใน BioShock Infinite ผมโดนมาแล้วตัวเพลงที่อยู่ในเกมด้วยความที่ว่าผมไม่แคร์ในเรื่องของตัว Copyright Law อะไรเพราะว่าไม่ได้ต้องการที่จะทำเงินอะไรอยู่แล้วก็เลยปล่อยๆไปนะฮะผมคิดว่านะทาง YouTube Thailand ก็คงยังไม่ต้องการที่จะทำให้เรื่องยุ่งยากเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายสำหรับนักเกม caster ในเมืองไทยหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องกฎหมายแล้วมันวุ่นวายนะฮะได้ไม่คุ้มเสียสำหรับทางบริษัท YouTube มากกว่านะครับข้อ4ครับการเป็นบุคคลสาธารณะกับสื่อภายนอกนะครับสำหรับนักเกม caster จะเห็นได้นะว่าในวงการเกมของไทยเนี่ยถ้า caster จะได้มารวมกันหรือว่าเจอกันทีนึงเนี่ยก็อย่างงานเกมใหญ่ๆอย่างงาน Thailand Game Show หรือว่าอะไรเงี้ยไม่กี่งานหรอกนะฮะที่จะได้มาเจอกันหรือว่าถ้าจะไปแบบเป็นกันเองหรือต้องจัดกันในที่ประชุมแฟบ gamer ที่เคยจัดกันไปเมื่อนานมาแล้วเนี่ยก็เคยจัดมาแล้วนะฮะถ้าอยากจะไปเจอกันอีกแบบแยกย่อยไปอีกก็ต้องไปเจอกันในงานคอสงานการ์ตูนซึ่งงานคอสงานการ์ตูนเนี่ยมันเป็น subset จาก gaming อีกนะฮะเพราะว่าก็จะมี คนดูที่สนใจในเรื่องของคอร์สหรือว่าเกมเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะชอบทั้งสองอย่างเหมือนกันอีกมันแยกย่อยออกไปอีกนะฮะซึ่งในงานเหล่านี้ไม่ใช่งานที่อยู่ในหมวดผู้ที่สนใจในสื่อไทยมากเท่าไหร่ที่สำคัญนะฮะการเปิดเผยหน้าตาของเรานัก caster ในเมืองไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังยากอยู่สำหรับหลายๆคนเพราะการเปิดตัวกับที่สาธารณะเนี่ยจะทำให้ความเป็นส่วนตัวน้อยลงนะฮะแล้วการเข้าถึงแฟนๆหรือสื่อทั่วไปก็จะเป็นไปได้ยากทำให้ต้องอยู่กับแฟนๆซึ่งอยู่ในความสนใจเดียวกันต่อไปนะฮะไม่สามารถออกไปสู่สื่อสาธารณะที่กว้างกว่านั้นได้และนี่นะครับเป็นข้อสุดท้ายแล้วข้อ 5 ภาพลบของสังคมไทยที่มองกับการเล่น video games เรื่องปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งข้องเนี่ยฮะเป็นเรื่องที่แก้ลำบากในสังคมไทยนะฮะทุกวันนี้ยังคงโทษเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยว่ามีผลเสียอยู่อย่างไม่จบไม่สิ้นมองว่าเป็นการสร้างความรุนแรงให้กับผู้เล่นทำให้เสียการเรียนเสียเวลาทำให้มีจิตใจที่ก้าวร้าวกล่าวกันไปต่างๆนานาแบบการกระทำของคนเพียงไม่กี่คนที่ทำให้เกิดคดีต่างๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มาโทษว่าเกมเป็นสิ่งที่ผิดผมว่านะ การที่มาโทษว่าเกมเนี่ยเป็นสื่อที่ทำให้เกิดการอาชญากรรมหรือว่าเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคนที่ได้รับสื่อต่างๆเหล่านี้ที่คิดว่าเกมเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีก็เหมือนได้โดนล้างสมองไปเหมือนกันแหละว่าเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าการที่จะมาโทษเกมอย่างเดียวนะฮะเราต้องดูไปจนถึงตัวบุคคลด้วยเป็นเรื่องที่แก้ลำบากนะฮะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงให้วงการ caster ของไทยนะครับมีความก้าวหน้าและเป็นหน้าเป็นตาใน YouTube Thailand มากกว่านี้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะที่ว่าจะทำอย่างไรให้เกม caster ของไทยนะครับสามารถไต่ระดับขึ้นไปได้มากกว่านี้นะสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเสนอให้ช่องต่างๆนะ รวมกันพัฒนาคุณภาพวิดีโอนะฮะออกมาให้มี production ที่มากขึ้นนะฮะให้สู้กับ ช่องต่างๆที่เป็นอันดับต้นๆนะฮะของ YouTube ไทยเนี่ยให้ได้มากอาจจะให้ความรู้ของเกมต่างๆหรือแทรกเนื้อหาต่างๆที่เราได้จากเกมให้กับชมได้รับเป็นความรู้นะฮะรวมทั้งการทำวิดีโอร่วมกับช่องต่างๆนะฮะหรือว่าการ cast เกมเนี่ยด้วยกันกับช่องต่างๆเพื่อให้ช่องเล็กๆนั้นเนี่ยสามารถที่จะรวมกันแล้วก็สามารถที่จะโตไปได้พร้อมกันนะฮะเพราะการช่วยการสนับสนุน caster ด้วยกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญใครที่แบบว่าคิดจะโตสำหรับการ caster คนเดียวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเอกลักษณ์อยู่ในรูปแบบที่คนดูสนใจจริงๆเนี่ยจะโตได้ยากและจะไม่มีใครรู้จักนะฮะการเล่นด้วยกันเนี่ยถือว่าเป็นการโฆษณาด้วยกันด้วยนะอย่างช่องจากทางต่างประเทศเนี่ยที่ผมดูเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเล่นรวมกันบ่อยๆนะฮะแล้วเขาก็จะมีใส่ลิงก์ของ ช่องของคนที่เล่นด้วยเนี่ยอยู่ไว้ข้างล่างนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่าเราเล่นนะแล้วเราดูแล้วเราชอบใครที่อยู่ในวิดีโอนั้นเนี่ยเราก็สามารถตามไปดูของช่องนั้นได้ด้วยเป็นการโฆษณาด้วยกันไปในตัวด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต่างคนต่างทำวิดีโอของตนเองเนี่ยจะไม่สามารถเห็นได้ถึงคอนเทนต์นะฮะที่มีคุณภาพของช่องอื่นออกมาได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราดูคนแบบดูช่องเดียวอะไรเงี้ยเราก็จะไม่สามารถที่จะดูคุณภาพของช่องอื่นได้เลยว่าเขาก็มีของที่ดีเหมือนกันในระดับเดียวกันด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็แฟนๆสำหรับนัก caster คนต่างๆนะครับถ้าอยากช่วยกันพัฒนา วงการเกม caster ของไทยเนี่ยไปสู่ระดับเดียวกับช่องดังๆบน YouTube เนี่ยฮะก็อยากให้แบบคอมเมนต์ในช่องเกมในช่องเล็กๆช่องต่างๆนะฮะ และอย่าติดตามช่องเกมเพียงช่องเดียวนะฮะถ้าเป็นไปได้ เพราะว่าเราไม่อาจรู้เลยว่าอาจมีช่องที่เขาตั้งใจทำวิดีโอให้มาสนุกเหมือนกัน และก็ถ้าหากคิดว่าช่องนั้นเนี่ยยังมีรูปแบบของการนำเสนอวิดีโอที่ยังไม่ดีหรือว่ายังขาดตกบกพร่องในตรงไหนเนี่ยก็อยากให้ช่วยกันคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ติชมกับทางวิดีโอในช่องนั้นนะฮะได้เลย เพราะว่า คนที่ผลิตในวิดีโอในช่องนั้นเนี่ยก็จะสามารถดูคอมเมนต์ต่างๆได้นะครับเป็นเหมือน feedback จากแฟนๆหรือว่าจากผู้ชมเนี่ยเพื่อเป็นการพัฒนาวิดีโอของเขาเนี่ยให้มีดีมากขึ้น แล้วก็มีความสร้างสรรค์มากขึ้นนะฮะไปเรื่อยๆไปต่อไปเลยนะฮะวันนี้ก็มาบ่นเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากจะมาเสริมจากที่พี่ลันนาได้มาพูดนะครับ ในฐานะ cast เกม cast บ้างไม่ cast บ้างนะครับ ถือว่าเป็นอีกเสียงหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่สนับสนุนในเรื่องของการ cast เกมในเมืองไทยนะครับ ก็อยากให้ช่องต่างๆ พัฒนาคอนเทนต์นะครับ ให้สู้กับช่องดังๆต่าง ๆ ได้นะครับ จะได้มีจุดยืนร่วมกันเนาะ โอเคครับ วันนี้Fuukana-TVขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ